ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์หรอกพิมพ์เขาร้องออกไปแล้วพุ่งตัวเข้าคว้าแขนของหล่อนหล่อนร้องออกมาด้วยความตกใจและไม่รู้ว่าทำอะไรหรือเพื่ออะไรในการดิ้นรนอีกครั้งเขาร้องย้ำกลับเข้ามาหล่อนจึงได้สติและร้องไห้ คนเราอย่างมากก็ตายเท่านั้นพิมพ์เอ๋ยแต่ดูมันไม่เข้าเรื่องเสียเลยที่มาตัดสินชีวิตอย่างเขาๆเช่นนี้ทำไมเราถึงไม่คิดว่าสกุลเมืองทองไม่ใช่สกุลที่จะเคราะห์ร้ายอย่างเป็นบ้าเป็นหลังอย่างนี้พ่อแม่พี่ตายโหงแต่ตายด้วยน้ำมือคนอื่นตัวเรากลับจะมาตายด้วยน้ำมือเราด้วยวิธีแขวนคอเอาศพประจานคนอื่นให้เขาด่าว่าสารพัดอย่างขณะห้อยตองแต่งแล้วไอ้น้องชายมันจะมองหน้ามนุษย์ได้ยังไง น้ำเสียงเขามีแววฉุนอยู่นิดๆมันช่างเต็มไปด้วยเรื่องซวยยังไม่มีรูปเสียเลยฉันฉันคิดแต่ว่าคิดแต่ว่าฉันจะอยู่ให้เป็นที่อับอายไปทำไมเห็นแก่ตัวเราอายแล้วเราหนีอายไปแต่ตัวน้องนุ่งคนอื่นเป็นอย่างไรไม่ต้องคิดแล้วทิ้งความอับอายกับคนอื่นมันถูกอยู่เหรอโธ่พี่ซ้อนไม่ได้เห็นใจฉันเลย คิดอย่างนั้นเหรอ เขาดุดันขึ้นกว่าเดิม ว่าการปล่อยไปผูกคอตายเป็นการไม่เห็นใจ นี่เนี่ยฟังนี่หน่อยเถอะหากมันเป็นประโยชน์แล้วเราก็เอายังไงก็เอาพิมพ์ไปผูกคอตายตามสบายส่วนฉันก็ม้วนเสื่อกลับกรุงเทพ หล่อนสะอื้น นี่เนี่ยเขากล่าวต่อไปไม่มีความละมุนละไมและติดจะดุเดือดอยู่ในทีอีกด้วย พ่อตายด้วยมือมนุษย์เหมือนกันแม่ตายอย่างทุเรศพี่ตายนับแผลไม่ถ้วนตัวพิมพ์เองก็เจ็บช้ำน้ำใจใครเราเป็นคนก่อไว้นอกจากนั้นไอ้โพยังเอาเพื่อนมาแหลกเสียที่นี่ฟังให้ดีนะพิมพ์ตัวซ้อนนี่เป็นใครซ้อนเนี่ยทำไมมันถึงลาออกจากราชการแล้วมาที่นี่ซ้อนไม่ได้เป็นซ้อนเมืองทองแต่ทว่าแรงพยาบาทแรงเจ็บใจไม่แตกต่างกับมันเป็นลูกเมืองทองคนหนึ่งแล้วพิมพ์เป็นใครหนีหน้าไปจากโลกนี้โดยไม่คิดตอบแทนความชั่วร้ายที่ไอ้มนุษย์พวกนั้นมันทำกับเราพิมพ์เป็นผู้หญิง ผู้หญิงไม่มีพิษสงเหรอผู้หญิงไม่มีความเจ็บใจเหรอเขาตะคอก มีจ้ะพี่ซ้อน มีแต่ทว่ากำลังไปตายตายเพราะผู้ชายสิ้นรักนึกดูทีมันน่าอายหน้าตัวเองแค่ไหนแทนที่จะคิดแค้นหรือร่วมมือกับเราสังหารไอ้ต้นตอให้มันบันดาลชิบหายวายวอดไปกลับมาคิดเรื่องส่วนตัวตายยังไม่มีปี่มีขลุ่ยไม่เข้าท่าเลยจริงๆจริงไหมพิมพ์ฉันผิดไปแล้วพี่ซ้อน อย่างนั้นเราก็ตั้งแต่นาทีนี้น้องเอ๋ยตั้งตัวใหม่ทำใจใหม่ทิ้งความผิดตั้งต้นใหม่มีชีวิตอยู่ต่อไปให้มันเบิกบานสำราญใจจริงๆสักทีเถอะรอดูหน้าไอ้มนุษย์ที่มันก่อกรรมทำเข็ญกับเรารอดูเลือดมันหยดออกมาทีละหยดรอดูลมหายใจสุดท้ายดูว่ามันขมแมวขมบอย่างไรกว่ามันจะตายดูมันตายกันทีละคนสองคนดูมันชิบหายวายป่วงให้สมกับที่มันทำพวกเราไว้อย่างนี้ไม่ดีเหรอพิมพ์เรื่องหมัดเรื่องมวยไม่ต้องพูดถึงหรอกน้องเอ๋ยอยู่เพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราช่วยเราทางอื่นเราเหนื่อยมาเราไปรบเขามากลับมาบ้านขอให้ได้กินข้าวขอให้ได้นอนหากเราขาดพิมพ์เสียคนหนึ่งพวกเราก็เหมือนโจรไหนจะไปรบกับเขาไหนต้องมาหุงหากินเองไอ้คนจะอยู่ช่วยเราหนีไปตายเสียมันไม่เข้าท่าเลยเมืองทองที่เหลืออยู่ต้องอยู่ยังมีพิษไปทุกขุมขนแม้ว่าเป็นผู้หญิง พี่จ๋า ร่อนร้องออกมาด้วยความสำนึกตัวแท้จริง พี่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่พี่พาฉันออกสู่ที่สว่างแล้วเสียงพิมพ์ใสและแจ้ง จริงของพี่ทุกอย่างคอยดูคราวนี้คอยดูอีพิมพ์บ้างจริงทีเดียวเมืองทองที่อยู่ต้องมีพิษสงทั่วทุกขุมขนถ้าฉันตายไม่มีวันจะตายด้วยมือตัวเองแต่ต้องตายด้วยมือคนอื่นหรือไม่ก็อยู่เพื่อทำให้คนอื่นมันตาย จ่าสอนยกเอาความหนักอกหนักใจของเขาหลุดพ้นไปเขาลอบถอนใจยาวๆนึกถึงพี่สอนเถิดเป็นคนอื่นแท้ๆยังสละทุกอย่างหมดเวลานี้ปรารถนาอย่างเดียวเท่านั้นขอเชือดเนื้อศัตรูด้วยน้ำมือตัวเองพิมพ์เอ๋ยน้องสวยออกปานนี้คิดหรือว่าโลกนี้จะไม่มีใครรักถ้าคิดอย่างนั้นมาเป็นเมียสอนเสียเถอะจะรักให้โลกเห็นว่าที่พิมพ์หรือใครคิดนั้นมันคิดผิดพูดอะไรพี่สอนผู้หญิงอย่างฉันจะมีก็แต่ตราความอับอายขายหน้ากับทุกคนแม้จะมามีแก่ใจเอ็นดูอย่าว่าแต่จะรักเลย <laughs> สอนหัวเราะความจริงเขาไม่เคยคิดรักพิมพ์มาก่อนเลยถ้าจะพูดถึงความรู้สึกที่เกิดจากรูปร่างของพิมพ์ที่เขาได้เห็นสอนเพ่งเพียรก็รู้สึกแต่เพียงว่าน้องสาวของจ่าเอกโพเมืองทองเพื่อนตายเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีทั้งความงามและความดีและเขาก็ไม่เคยนึกคิดไปในทางชู้สาว เพราะเหตุว่าพิมพ์เมืองทองเชื่อว่าเคราะห์กรรมอันร้ายแรงของหล่อนจะเป็นเหตุให้มนุษย์ไม่เหลียวแลเพราะเคราะห์กรรมอันนั้นทำให้หล่อนสูญสลายความรักและชายคนรักเพราะเหตุว่าหล่อนปรารถนาความตายเป็นโอสถวิเศษรักษาเคราะห์กรรมทั้งหลายทำให้เขาคิดว่าการที่พิมพ์จะมีผู้ชายสักคนหนึ่งทำลายอุปทานที่คอยทำลายหล่อนจะเป็นผลให้หล่อนมีความสุขและเพราะว่าหล่อนเป็นน้องสาวของเพื่อนตายที่เขาถือว่าเมื่อชีวิตเขายังอยู่คนเหล่านี้เป็นภาระอันสำคัญของเขาไฉนลูกเลือดราชนาวีหนุ่มผู้นี้จะไปรังเกียจผู้หญิงซึ่งเสียตัวให้กับผู้ชายด้วยอำนาจบาตรใหญ่ป่าเถื่อนจะแปลกอะไรที่เขาจะทำให้หล่อนมีชีวิตชีวาขึ้นมาใหม่ น้องเอ๋ยเสียงเขาละมุนละม่อมเมื่อดึงมือของหล่อนจูงกลับมาที่แคร่นอนแล้วเก็บปืนเรียบร้อย มันเป็นเรื่องต้องพูดกันด้วยเหตุผลเทียวนะง่วงนอนหรือเปล่ายังจ้ะดีมากเขาตบหลังหล่อนเบาๆอย่างผู้ใหญ่กับเด็ก เรื่องทางจิตใจต้องพูดกันอย่างมีเหตุผลที่พี่พูดไม่ใช่พูดอย่างคนมากๆในกรรมคุณหรือเห็นแก่ได้แต่อย่างเดียวเพราะพี่ทำอย่างนั้นไม่ได้สำหรับน้องไอ้โพฉันเชื่อพี่เสียงของพิมพ์เบา พี่เป็นคนตัวคนเดียวท่องเที่ยวมาร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำรู้ดีรู้ชั่วเพราะพบทั้งดีทั้งชั่วมามากแล้วพี่ตัวคนเดียวพ่อแม่พี่น้องไม่มีถึงมีก็เป็นพี่น้องห่างๆที่ต่างไม่อะไรตายอยากว่าใครจะตายใครจะอยู่เงินทองพี่พอมีบ้างแต่ก็ไม่เท่าไหร่นักแต่ที่มีมากกว่าเงินคือกำลังและน้ำใจทุกวันนี้ยังมีความไม่แน่อย่างเดียวคือจะตายหรืออยู่ถ้าตายก็ตายโหงถ้าอยู่ได้ก็ต้องเล่นเอาคนอื่นตายโหงหลายคนข้อนี้ไม่มีใครจะมาทำลายความตั้งใจแน่วแน่ของพี่เสียได้ไอ้โพก่อนจะตายมันพูดว่าอะไรยังจำได้ภาพมันยังติดหูติดตาตลอดแต่ศัตรูไอ้โพจะอยู่อย่างมีความสุขไม่ได้เป็นอันขาดเมื่องานนี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วชีวิตของพี่เองก็ยังไม่แน่ใจจะล่องลอยไปสารทิศใด พิมพ์เสียความรักเสียขวัญมามากแล้วถ้าไม่รังเกียจตัวเองเราก็มาอยู่ร่วมกันว่าถึงน้ำใจพี่นั้นพิมพ์อย่าวิตกอะไรทั้งหมดพี่รู้ดีสิ้นแล้วพี่ไม่นึกไม่คิดเพียงแต่เรานอนหลับคืนเดียวยังมีทั้งฝันดีฝันร้ายและพิมพ์ก็เป็นน้องไอ้โพพี่ก็เป็นเพื่อนตายไอ้โพพิมพ์เจ็บช้ำมามากแล้วอย่าหวังเลยจะได้เจ็บช้ำซ้ำเก่าอีก พี่คิดให้ดีนะพี่ซ้อนพิมพ์ไม่รู้จะพูดอย่างไรอ๋อพี่คิดแล้วถึงได้พูดความจริงก็ไม่ได้คิดมาก่อนเพิ่งคิดเห็นว่าฐานะคนอย่างเรานะพิมพ์นะมันหลีกหนีท้องนาไม่พ้นหรอกนาเราเองเสียด้วยซ้ำไปเราก็ต้องขุดเงินขึ้นจากนาเราชีวิตกลางทุ่งกลางแดดมันก็มีความสุขเพราะพิมพ์อยู่ของพิมพ์แต่ไหนแต่ไรมาที่พูดนี้ไม่ได้สอนให้พิมพ์คิดต่อตัวพิมพ์เองแต่หวังจะให้พิมพ์เห็นว่าอะไรเหมาะอะไรควรกับตัวเราเอาละเรายุติกันเพียงแค่นี้ก่อนพี่เองไม่อยากให้พิมพ์เอาไปคิดหมกมุ่นจนเกินไปอยากให้พิมพ์แข็งแรงหัวเราะร่าเริงบ้างอยากให้ลืมความหลังอยากให้ตั้งต้นชีวิตใหม่จริงๆเราไม่ได้ทำความผิดต้องนึกอย่างนั้นถ้าจะว่าไปหญิงมีผัวแล้วเลิกกันได้ผัวใหม่ชาวบ้านพูดกันว่าเพราะนิสัยหรือความประพฤติเป็นคนไม่ดีไม่งามไอ้นี่รู้กันทั้งเมืองคนดีไม่มีใครจะมานึกคิดหรอกมีแต่เขาสงสารเห็นอกเห็นใจคนชั่วน่ะมันด่ามันว่าเราทั้งนั้นแหละแล้วเราจะไปกลัวอะไรแช่มชื่นไว้เถิดเป็นกำลังใจเป็นมือเป็นตีนให้พวกเราดีกว่า พิมพ์เมืองทองก้มลงกราบที่ตักของเพื่อนตายพี่ชายพลางกล่าวอย่างตื้นตันว่า พี่สอนให้กำลังใจพิมพ์ครั้งนี้เหมือนชุบชีวิตคนตายให้เกิดใหม่พิมพ์เห็นข้างหน้าสว่างหมดแล้วพอจะทำได้อย่างพี่ว่าทุกอย่าง จ่าโทสอนเพ่งเพียรนอนหงายอยู่บนแคร่เดียวดายความคิดเขาวนเวียนอยู่กับพิมพ์และอดประหลาดใจไม่ได้ที่จู่ๆก็โพล่งเรื่องชู้สาวออกมากับพิมพ์เห็นจะไม่ใช่อะไรอื่นมากกว่าความสงสารอย่างจับใจและความเป็นเพื่อนตายของเกลอผู้ตายไปแล้วความปรารถนาดีข้อนี้ประกอบด้วยได้เห็นคุณงามความดีของพิมพ์และความหวังอันงดงามของเขาที่มีต่อเมืองทองทั้งหมด คืนวันนั้นมัจจุราชหรือผีพายตายโหงประจำต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งไม่มีโอกาสที่จะได้ชีวิตของหญิงสาวผู้มีกรรมไปได้หล่อนก้าวออกจากหัตถ์มัจจุราชมาสู่ชีวิตใหม่ที่มีแสงสว่างรำไรและอาจกระจ่างโรจน์เหมือนชีวิตทั้งหลายที่อยู่ในโลกนี้ด้วยความสุขตามสมควร เช้าวันรุ่งขึ้นพิมพ์แจ่มใสกว่าทุกวันที่ผ่านมากิจการประจำวันของหล่อนคือเรื่องหุงหาการทำความสะอาดบ้านเรือนซึ่งส่วนมากแล้วสมุนเกลอของอาจารย์หย่อยจะถูกเกณฑ์ขึ้นมาช่วยแบ่งเบาภาระอันหนักและเหน็ดเหนื่อยให้บรรเทาลงได้มากส่วนสอนก็มิได้ปริปากให้เป็นที่รบกวนความรู้สึกของพิมพ์ต่อไปเขาเชื่อเหลือเกินว่าเจตนาดีของเขาที่มีต่อพิมพ์คงจะดึงความรู้สึกนึกคิดอันปะปนของพิมพ์ให้หันมาสนใจเรื่องใหม่ที่เกี่ยวพันกับตัวของหล่อนเรื่องอดีตก็จะหมดพิษสงหรือไม่ก็จืดจางลงไปเป็นลำดับตัวเขาจะได้หล่อนมาหรือไม่เป็นสิ่งที่เขาเองก็ไม่แน่ใจที่พอใจคือน้องสาวเพื่อนเกลอตนมีความสุขสบายขึ้นบ้างก็เป็นที่พอใจของเขาแล้ว ดวงหน้าที่งดงามอ่อนหวานเมื่ออิดโรยยามยิ้มก็ยิ้มอย่างฝืนยิ้มนั้นเห็นแต่ความเศร้าหมองแต่เมื่อยิ้มนั้นสิ้นเศร้าหมองความงามก็ยังไม่สิ้นไปเสียเลยและหากว่าสุขภาพดีขึ้นผิวพรรณมีน้ำมีนวลขึ้นความงามจะหนีไปไหนพ้น ผู้บังคับกองและร้อยตำรวจตรีพิชิตถูกย้ายไปคนละทิศละทางกลายเป็นข่าวใหญ่ที่แพร่ไปรวดเร็วราวกับไฟไหม้ป่าวงการใกล้ชิดรู้ดีว่าผู้บังคับกองถูกย้ายชนิดไปดีและพิชิตก็ถูกย้ายอย่างไปดีแต่ในวงการโจรพูดกันอีกอย่างหนึ่ง วงของโจรใหญ่พากันพูดว่านั่นเป็นเพราะอิทธิพลของนายหงแซ่ลิม มันมีเหตุผลเหมาะสมไม่น้อยพวกที่มีสันดานสรรเสริญธุรกิจโจรปักใจเชื่ออย่างนั้นอย่างจริงจังเพราะว่านายหงแซ่ลิมก็ได้ประกันตัวออกมาแม้ว่าเสียงที่ผู้บังคับกองได้พูดจะกระเทือนใจนายหงเพียงไรก็ตามเขาก็ยังไม่ตกใจยิ่งกว่าสมุนเอกสองคนของเขาหายเข้ากลีบเมฆไปผู้บังคับกองกล่าวว่า อย่าคิดว่าตำรวจที่ดีจะมีเพียงคนเดียวพวกของนายหงระวังให้ดีว่าอาจจะมีกฎหมายเถื่อนเกิดขึ้นและน่ากลัวกว่าการลงโทษตามระเบียนเมืองด้วยซ้ำไประวังให้ดีกฎหมายไม่มีการเชือดคอแต่นายหงรักษาตัวไม่ดีจะมีมือดีมาเชือดคอ แม้ผู้บังคับกองพูดอย่างนั้นไม่ได้ยินถึงหูของนายหงแต่การที่สองสมุนเอกหายไปเหมือนถูกนรกสูบทำให้นายหงเสียวคอหอยเหมือนกันทีแรกพอได้ข่าวนักเลงใหญ่ก็คลั่งด่าว่าลูกน้องทั้งสองของตนตาขาว กลัวอะไรวะกูยังอยู่ทั้งคนนี่มันต้องหนีเพราะมันคิดว่าพอกูถูกจับแล้วเราก็เป็นต้องชิบหาย แต่ครั้นเมื่อลูกน้องเอกที่ยังเหลืออยู่อีกคนคือในชุ่มรายงานให้ฟังว่าคนอย่างนายนาคนายแจ้งไม่ใช่คนอย่างนั้นทั้งนี้ก็เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เป็นที่รู้กันว่าคนเราถ้าจะหนีจะหนีไปได้อย่างไรเมื่อไม่มีเงินทองก้อนใหญ่ติดตัวไปด้วยพวกลูกเมียก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรติดตัวไปเลยนอกจากปืนผิดวิสัยคนสภาพอย่างทั้งสองคนจะหนีเพราะไม่ได้ไปอย่างกระทันหันเมื่อไหร่ถ้าไปอย่างเจ้าหน้าที่ตำรวจคอยกวดจับอยู่ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง นายหงจึงเริ่มเอะใจครั้นสอบสวนลึกลงไปจากปากคำของคนของนายนาคที่เล่าให้ฟังว่าการหายไปของนายนาคเป็นอย่างไรก็ยิ่งสงสัยมากขึ้นส่วนทางนายแจ้งนั้นพอจะมองหาร่องรอยได้บ้างเพราะสมุนนายแจ้งสองสามคนยืนยันว่าเขาจำหน้าเจ้าคนที่เอาจดหมายมาให้นายแจ้งได้เห็นอีกเป็นจำได้อย่างเด็ดขาด ถ้าเจอตัวเขาสั่งการไอ้คนที่พาเจ้าแจ้งไปอย่าได้เอะอะสะกดรอยตามมันไปเงียบๆอยากรู้มันเป็นคนที่ไหนเท่านั้นพอรู้ที่อยู่ของมันแล้วจะเอายังไงก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวนี้เป็นปัญหาใหญ่ที่ขบคิดกันไม่แตกว่าหายไปยังไงถ้าเป็นไปทางร้ายตายแล้วหรือยังอะไรบ้างเป็นสาเหตุถ้าเป็นด้านร้ายนายหงเกือบไม่ต้องนึกถึงสาเหตุในเมื่อเป็นสมุนเอกของตนถึงสองคนความคิดนายหงพุ่งปราดไปทางบ้านพวกจักรีทันที ตามวิสัยเสือก่อนอื่นใดเขากวดขันคนเข้าออกในโรงสีเพิ่มจำนวนคนยามมากขึ้นทั้งแขกทั้งจีนจ่ายอาวุธให้คนเหล่านั้นครบมือตัวของเขาจะออกไปไหนแต่ละคราวต้องมีหน่วยคุ้มกันล่วงหน้าล้อมและสะกดหลังไปอีกไม่น้อยกว่า ห้าหก คนโดยมากเขาไปที่โรงยาฝิ่น นายฮงออกจากห้องขังคราวนี้นอกจากมีความกัดกลุ่มหลายประการแล้วเขายังมีความระแวงภัยมากยิ่งขึ้นเหนืออื่นใดเขาต้องการพิมพ์เมืองทองกลับมาความอบอุ่นอันซึ้งใจที่เขาได้จากเรือนร่างของพิมพ์ไม่มีวันจืดจางไปได้เลยหล่อนยังเป็นของใหม่นักสำหรับเขาความรักที่ได้จากความหื่นกระหายของเขาซาบซึ้งแต่ยังไม่อิ่มหนำสำราญเขาสารภาพว่าเขายังไม่เคยผ่านหญิงใดที่เร้ารึงใจเท่าพิมพ์เขามีความฝันอันทยานยิ่งจะได้หล่อนกลับมาแต่นายฮงรู้ว่าการที่เขาถูกจับคราวนี้เล่นเอาพวกบ้านจักรีมองเขาเป็นศัตรูไปตามๆกันครอบครัวมิตรสหายของคนที่ตายเพราะการต่อสู้กันอย่างท่วมเลือดวันนั้นพร้อมที่จะเป็นศัตรูกับเขาอย่างเอาทุกท่าเพราะเสียงเล่าลือซึ่งไม่มีอะไรจะห้ามได้อีกแล้วว่าเขาคือหัวหน้าใหญ่ทั้งนายแสวงคนร้ายก็เป็นคนของเขาถ้าเขาไปบ้านจักรีนายหงไม่แน่ใจว่าคนที่นั่นจะต้อนรับเขาด้วยอาวุธชนิดไหนกันแน่ พวกเรือจ้างที่เขาเคยขุนไว้ด้วยเหล้าบ้างเงินบ้างรายงานข่าวที่น่าตกใจว่าทหารเรือเดนตายที่เหลืออยู่นั้นบัดนี้กลับมาแล้วและน้องชายของแม่พิมพ์ก็ดูชอบมาพากลอยู่ ไอ้นั่นนกเค้าแมวมันยังกลัวอย่าไปสนใจมันเลยว่าแต่เราจะติดต่อคนที่นั่นอย่างไรคนของเราเวลานี้ใครดูแลแทน หลานชายนายแสวงดูแลแทนเป็นเด็กเอาเรื่องเหมือนกันครับแต่มันเป็นเด็กไปหน่อยมันจะทำอะไรก็เหมือนเด็กๆไว้ใจไม่ได้มีข่าวไม่ดีอะไรทั้งนั้นบ้างหรือเปล่ายังไม่มีอะไรเลยครับ พวกลูกนาเราเราต้องเอาพวกนี้เป็นมือเป็นตีนต่อไปไม่มีอะไรยากหรอกเอาน้ำตาลเข้าล่อเสียหน่อยขี้คลานจะเป็นขี้ข้าจนวันตาย บ่ายวันนั้นนายฮงสั่งการต่อทันทีเขาสั่งให้คนของเขาหมู่หนึ่งเดินทางไปยังบ้านจักรี ให้กรดหลานชายนายแสวงประชุมพวกที่เช่านาให้มากันอย่างพร้อมเพรียงบอกให้รู้ปีนี้ไม่เร่งรัดดอกเบี้ยหากใครต้องการเงินก็ให้กู้หากใครมีความขัดสนอย่างไรจะค้างค่าเช่านาเอาปีหนึ่งไปเลยไม่เอาดอกเบี้ยขอแต่ให้สำนึกว่าเป็นบุญคุณของข้าที่มีต่อมันข้ามีความสงสารเอ็นดูคนยากจนเสมอไอ้พวกนั้นคงเหมือนขึ้นสวรรค์แหละ พวกของนายฮงไปที่บ้านจักรีเป็นของแน่นอนที่คนยากจนเหล่านั้นต้องดีใจและถือว่านายหงยังเป็นคนดีสำหรับพวกตนอยู่บางคนเห็นว่าไม่ชอบหน้านายหงด้วยความรู้สึกอันแท้จริงของเขาโดยวิญญาณของความเป็นชาวบ้านจักรีแม้จะยังจิตใจนายหงออกก็ทำทองไม่รู้ร้อนเสีย รายงานของพวกนายหงได้รายงานความเคลื่อนไหวของพวกเมืองทองทุกระยะพิมพ์อยู่ที่ไหนเวลานี้มีชายหน้ากร้านร่างเป็นมะขามข้อเดียวที่ชื่อเปลืองติดตามไปด้วยเป็นความคิดของนายหงซึ่งมีความระแวงสงสัยเขี้ยวเล็บของพวกบ้านจักรีจะลอบเข้ามาเล่นงานคนของเขาด้วยกลอุบายอันแยบยล เปลืองจำได้ว่าหนุ่มรุ่นกระทงที่มาติดตามหานายแจ้งนั้นชื่อแก้วและเปลืองคนเดียวกันนี้เองที่จำหน้าของแก้วหรือที่แท้จริงก็คือกิ่งได้อย่างแม่นยำนายหงจึงให้เปลืองร่วมขบวนคนของเขามาด้วยเผื่อว่าถ้าหากเปลืองเจอหน้าคนที่มาถามหานามแก้วเข้าความลับทั้งหมดก็จะเปิดเผยว่าในหน้ากับนายแจ้งเวลานี้อยู่ที่ไหนเป็นศพไปแล้วหรือยัง คนของนายหงไม่ได้มาอย่างไปเช้าเย็นกลับแต่มาค้างพักวันหนึ่งแล้วส่งคนไปตามพวกนามาอีกวันหนึ่งนัดหมายกันเรียบร้อยแล้วก็ให้มาประชุมในเวลาอีกวันหนึ่งต่อรุ่งขึ้นจึงกลับ พวกนายหงไปถึงบ้านจักรีคราวนี้ไม่ได้ไปอย่างพญาเสือโคร่งเหมือนสมัยที่แล้วมานายหงมีความเป็นห่วงลูกน้องเขาไม่น้อยก่อนจะมาเขาได้สั่งเสียไว้ล่วงหน้าเราว่า เราไม่รู้ใครเป็นศัตรูเราบ้างนับว่าเป็นภัยที่น่ากลัวจำไว้เวลานี้พวกบ้านจักรีกำลังคอมเมนต์อย่างเต็มที่ระวังตัวให้ดีอย่าไปเสียท่าอายเขากลับมาอีกลูกน้องคนที่จะเคารพเราจะร่อยหรอลงไปทุกวัน วิสัยของคนสันดานพาลย่อมยากยิ่งที่จะทำตัวเป็นผ้าพับไว้และยิ่งเป็นคนพาลที่เป็นทาสน้ำเมา ยากยิ่งไปกว่าที่จะระงับสันดานได้ พวกพ้องของนายหงไปคราวนี้มีจำนวนหลายคนเมื่อไปถึงบ้านนายแสวงก็ย่อมเป็นธรรมดาที่ทางฝ่ายนั้นต้องเลี้ยงดูปูเสื่อด้วยเหล้าและอาหารอย่างดีถึงขนาดที่จะเลี้ยงดูกันได้ไก่ตายเป็นตัวตัวลูกหมูขนาดย่อมวอดวายลงไปเพื่อเอามาหั่นแล้วกินหนังอันกรอบกราวไม่ระคายปากเหล้าไม่อั้นเว้นเสียแต่ว่าเหล้าเถื่อนพวกที่บ้านนายแสวงให้เหตุผลว่า ไอ้อย่างของดีเหล้านั้นน่ะมีไว้ไม่ได้พวกตำรวจคอมเมนต์เอาพวกสรรพสามิตก็ไม่แน่ดีไม่ดีกำลังข้อหามยามหลายรวบสวบสาบเขาให้อีกจะลำบาก เหล้าทุกชนิดเท่าที่มีในตลาดถูกขนมาตะเกียงเจ้าพายุที่เก็บไว้จำนวนหนึ่งถูกขนมาจุดสว่างไสวไปทั้งบ้านพอเหล้าเข้าปากกลุ่มนักเลงก็แสดงลวดลายแก่กันและกันด้วยชั้นเชิงนักเลงชนิดที่ว่าจะสู้ตายและจะเชือดกันจนนาทีสุดท้ายเป็นเรื่องธรรมดาที่ติดปากคนของนายหงทุกคนทั้งที่มาและที่อยู่หนักเขาก็มีคนห้ามขนาดถึงว่าพอเมาเป็นที่สบายอยากยกพวกเข้าราวีพวกบ้านจักรีสักครั้งหนึ่งเพื่อให้ราบเป็นทุ่งหญ้าไปเลยทีเดียวแล้วต่างก็ผลัดกันห้ามกันไปมาเฮ้ยจีนที่ร้านเราบอกพวกนายหงมาพักบ้านไอ้แหวงหลายคน เป็นรายงานของตาหย่อย มิตรสหายของเราจะว่าอย่างไร พูดเสร็จอาจารย์ใหญ่ก็วางพยาข้างทั้งสองขวดลงกับพื้นแฝงถามอย่างไม่แน่ใจ ให้แน่ กูเลิกโกหกมานานแล้วเรื่องคอขาดบาดตายอย่างนี้มึงคอยคิดว่ากูพูดไม่ซื่ออยู่ร่ำไปแล้วมันมาทำไม ไอ้หมาผัวอียวงน้ำตาลสามต้นนนมันบอกไอ้หงเตี้ยเขาให้ไอ้เหี้ยชั้นเลวพวกนี้มาประชุมลูกนายังไม่รู้ว่าโคตรของมันคิดอ่านกันอย่างไร ถ้าอย่างนั้นแฝงร้องพลางชี้ตัวนับไพรกูไอ้กิ่งสามละพี่สอนสี่เอาแม่งสอนยิ้มอย่างใจเย็น เอายังไงไพรถามล้อมบ้านยิงไม่นับปล้นมันบ้างแต่ปล้นชีวิตสมบัติไม่เอายิงแม่งให้แหลกทั้งบ้านแฝงไพรพูดเลย คนพวกนั้นมาอย่างคิดว่าไม่มีเขี้ยวเล็บสิ ถูกสอนเพ่งเพียรรับอย่างพอใจในความคิดอ่านรอบคอบของไพร นอกจากเขี้ยวเล็บอันเป็นธรรมดาของนักเลงด้วยกันแล้วคนพวกนั้นต้องรู้ว่าเขาย่างเข้ามาในแผ่นดินที่เดี๋ยวนี้พวกเขาไม่ได้ครองความเป็นเจ้าเป็นใหญ่อีกแล้วหน้ากากพวกเขาถูกเปิดเผยให้เห็นความเป็นโจรเขาย่อมต้องสำนึกด้วยความระแวดระวังของคนที่นี่ว่าส่วนมากต้องเริ่มต้นชิงชังเมื่อนั้นความระมัดระวังก็ต้องมากขึ้นอย่าลืมว่าพวกเราก็มีเพียงจำนวนเท่านี้ไม่มากมายอะไรเมื่อจะลงมือทำงานกันอย่างแรกก็ต้องแลกกับไอ้ตัวใหญ่ๆหน่อยใจเย็นเข้าไว้ดีกว่าจะลากตำรวจให้เข้ามาวนเวียนกับเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆในถ้ำของเรา ความเหี้ยมหาญและกล้าวร้าวของแฝงจึงได้สงบลงไพรเมืองทองก็เห็นด้วยว่าคืนมีเหตุคอขาดบาดตายเกิดขึ้นที่นี่ก็เท่ากับจูงเจ้าหน้าที่ตำรวจมาพันพัวในถ้ำของเขากิจการที่จะดำเนินต่อไปอาจยิ่งยากขึ้น ด้วยปากโวของพวกนายหงนั่นเองที่ทำให้ฝ่ายเมืองทองได้ทราบว่านายหงออกมาลอยนวลได้แล้วพอแน่ใจว่าเป็นเช่นนั้นจริงไพรก็ขึ้นไปพบพี่สาวข้างบนสองพี่น้องนั่งพูดกันอย่างเอาการเอางานโดยปราศจากคนอื่น ฉันหวั่นใจมานานแล้วกลัวตำรวจจะเล่นงานเจ้าหงก่อนคือไม่ยอมปล่อยแล้วส่งเข้าเรือนจำไปแต่เดี๋ยวนี้มันออกมาได้แล้วงานที่ฉันมุ่งหมายไว้ก็สำเร็จโดยปราศจากปัญหา เอ็งมีความคิดอย่างไรบอกพี่มั่ง ฉันอยากจะพูดอะไรกับพี่มานานแล้วน้องชายพูดอย่างผู้ใหญ่ท่าทีน่าศรัทธา เดี๋ยวนี้ต้องพูดกันแต่อย่าให้ละเอียดนักเลยเรื่องมันมากมายก่ายกองให้อะไรมันเป็นอะไรเสียก่อนค่อยพูดกันถึงความละเอียดความชิบหายวายวอดของพวกเราทั้งหมดก็ดีความเดือดเนื้อร้อนใจถึงแก่ชีวิตของพ่อเนียนและคนอื่นๆก็ดีตัวการคือไอ้หง พี่ก็อยากจะเชื่ออย่างนั้น พี่ปักใจเชื่อได้เลยฉันได้หลักฐานหมดทุกอย่างแล้วถ้าฉันเป็นตำรวจหรือว่าถ้าฉันจะเอาเรื่องไปให้ตำรวจเขาไอ้หงเข้าคุกยังไม่มีปัญหาแล้วทำไมเองไม่ทำ มันจะได้ประโยชน์อะไรพี่ไอ้หงบันดาลให้ชีวิตมนุษย์ต้องล้มหายตายจากไปเป็นจำนวนเท่าไหร่สมบัติวายวอดเท่าไหร่ความเดือดร้อนของพวกชาวบ้านแค่ไหนแต่ไหนแต่ไรมาชาวบ้านที่อาศัยพื้นนาของมันทำกินก็ต้องเดือดร้อนอาบน้ำตาเหงื่อให้มันรีดมันขูดเอานานแล้ว ผลกรรมของคนคนนี้ควรหรือกับตารางอาจสิบปีหรือยี่สิบปีแต่แล้วมันก็เข้าไปลอยนวลอยู่ในคุกมันจะเข้าไปเป็นคนใหญ่คนโตในคุกต่อไปเพราะอำนาจของเงินที่เป็นเรื่องธรรมดาเหลือเกินแต่ก่อนนี้ฉันเองก็คิดอย่างพี่คิดอย่างที่คนอื่นเขาคิดกันแต่เดี๋ยวนี้มันคิดไม่ไหวแล้วทั้งที่รู้ว่ามันผิดทั้งทางโลกทางธรรมฉันจะบอกให้ว่าฉันเล่นงานไอ้แจ้งกับไอ้นาคอยู่มือแล้วไอ้สองคนนี้เองที่สารภาพกับฉันว่าไอ้หงทำอะไรบ้างไอ้เผื่อนทำอะไรบ้างพี่คิดว่าพี่จะร่วมมือเอาชีวิตคนพวกนี้เซ่นวิญญาณพ่อแม่และเพื่อนชาวบ้านของเราไหมอ๋อแน่นอนแน่นอนเหลือเกินที่รอดตายมาและอยู่ต่อไปก็เพราะอยากดูไอ้พวกจันทานพวกนี้วอดวายลงไป พี่ได้เห็นอย่างแน่นอนไพรตอบอย่างเหี้ยมเกรียมแต่พี่คนเดียวเท่านั้นสำหรับตัวไอ้หงถ้าพี่ร่วมมือด้วยเป็นได้ตัวมันเด็ดขาดไพรเอ้ยพี่ไม่ได้เสียดายแก่ชีวิตแล้วเอ็งจะให้พี่ทำอะไรบอกมาเลยไม่ว่าลุยน้ำลุยไฟ ถ้าพี่รับปากอย่างนี้ฉันก็เบาใจงานทั้งหลายที่จะยากมันก็ง่ายขึ้นเอ็งคิดยังไงแล้วจะบอกให้ พี่คิดไหมว่าไอ้หงมันยังผูกพันพี่อยู่ไม่ต้องสงสัย ตัวของพี่เป็นดอกไม้ทิพย์ของไอ้หงทำไมจะเป็นยาพิษกับมันบ้างไม่ได้ความอ่อนหวานความสมัครใจของพี่ที่มีต่อมันนี่แหละเป็นสิ่งที่มันหวังเราต้องให้มันสมหวัง ไม่ว่าพี่จะยับเยินอีกเท่าไหร่พี่ยอมทั้งนั้นแต่ขอให้ได้ชีวิตของคนคนนี้หรือพี่จะทำเสียเองก็ได้ ไพรโบกมือห้ามเปล่าพี่พิมพ์ฉันไม่ปล่อยพี่ยับเยินอีกหรอกต่อไปนี้ไม่มีการแลกเปลี่ยนอะไรอีกแล้วและฉันไม่ต้องการให้พี่ทำเองมันไม่ยากอะไรถ้าคนเราลงได้ตัดสินใจจะแลกอย่างนั้นแทงมันแล้วเราก็เข้าตารางไปจะได้ประโยชน์อะไรฉันต้องการตัวมันต้องการให้มันได้เห็นแจ้งแก่ใจของมันว่าสิ่งที่มันรักมันหวังคือความวอดวายของมันเราต้องทำอะไรรอบคอบและใจเย็นเราต้องเป็นฝ่ายกำไรท่าเดียวเราจะไม่ยอมขาดทุนอะไรอีกเลย เอาเป็นอันตกลง